สวัสดีครับ วันนี้พามาชมปลาคาร์ฟนะครับ ในบ่อที่เขาเลี้ยงไว้ ตอนนี้อยู่ข้างถนนสายเอเชียนะครับ ก็อยู่ตรงคอโตโกนะครับ ก็บรรยากาศลมเย็นๆนะครับ ก็มานั่งกินอาหารก็ชมปลานะครับ นะครับก็จะมีปลาคาร์ฟครับหลายสีครับ ก็มาให้ดูครับ ก็บรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศลมเย็นๆนะครับ ก็นั่งชมปลาคาร์ฟครับลมเย็นๆชิลๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ ลมก็พัดวันนี้ดีหน่อยครับ ไม่ค่อยมียุงครับเพราะลมพัดดีมากเลยครับ นี่ครับปลาคาร์ฟนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ใครรับชมจนจบก็ขอขอบคุณขอฝาก ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ สวัสดีครับ